ต่อจาก สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo วันนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่ สันกำแพงน้ำพุร้อนน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ แต่เป็นเขตพื้นที่ของอำเภอแม่ออนนะครับ สมัยก่อนเป็นของอำเภอสันกำแพงนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีนี่ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ วันนี้มีงานกิจกรรมแสดงนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย อย่างดีนะครับ วันนี้มีงานของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ นี่นะครับของงานน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมน้ำพุร้อนสันกำแพงใกล้ๆกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันในบรรยากาศยามกลางวัน สวัสดีครับ FC ท่านแรกนะที่เข้ามานะครับ นี่นะครับ สันกำแพงนะครับ นี่ครับน้ำพุร้อนที่มาจาก ใต้ดินนะครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศสวยๆงามๆเลยนะครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ เราจะเดินเข้าไปดู วันนี้มีกิจกรรมในงาน น้ำพุร้อนนะครับก็มีบรรดาน้องๆนะครับ มาทำกิจกรรมกันนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับ ที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนี่นะครับ นี่นะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ได้มารับชมรับฟัง น้ำพุร้อนสันกำแพงเป็น สถานที่สวยงามนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับกิจกรรม ของน้องๆนะครับ นี่นะครับ น้องๆนะครับ จากวงดุริยางค์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศหน้าในงานนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศคนเยอะเลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ YRC Combo จากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยด้วยค่ะ
Exactly. This is a Royal Song Performance ใกล้รุ่ง by YRC Combo เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห สวยสดงดงามมาก ๆ และนี่คือความภาคภูมิใจของคนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่แน่นอนค่ะว่าเขาจะเติบโตเป็นคนที่มีคุณภาพในวันข้างหน้าเป็นอย่างแน่นอนค่ะ
ถูกต้องครับ อีกช่วงต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการอย่างเป็นทางการแล้วครับผมหมายความว่า
ใช่ค่ะสำหรับลำดับนี้นะคะ ขออนุญาตเข้าสู่พิธีการเปิดงานสันกำแพงออนเซ็นเฟสติวัลครั้งที่ 1ในโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
สันกำแพงออนเซ็นเฟสติวัล ครั้งที่ 1นะครับ
ท่านนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรด้านบนเวที เพื่อกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนขอเรียนเชิญค่ะ
So I would like to invite the Governor of Chiang Mai Province, คุณนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร to deliver a welcoming speech on the stage, please.
กราบเรียนท่านพลเอกเฉลิมชัยสิทธิถาวรรัฐมนตรีที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ท่านรองผู้ว่าการ ด้านบริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านอธิบดีท่าน ผู้บริหารข้าราชการผู้มีเกียรติสื่อมวลชน และผู้ที่เข้าร่วมงานทุกท่านครับกับผมนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับขึ้น
ได้มาต้อนรับทุกท่านใน
กล่าวบนเวทีนะครับ
พิธีเปิดกิจกรรมสันกำแพงออนเซ็นเฟสติวัล
สันกำแพงออนเซ็นเฟสติวัลครั้งที่1
ครั้งที่ 1 วันนี้ครับ จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่เป็นจุดหมายปลายทางของคน ทั้งประเทศและก็จากทุกภูมิภาคทั่วโลก
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยว
เราก็
ทั่วโลกนะครับ ที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ
มีจุดขาย ที่เป็นธรรมชาติที่หลากหลาย แล้วก็สันกำแพงน้ำพุร้อนที่นี่ก็ เป็นอีกจุดหมายหนึ่งที่เราตั้งใจร่วมกับททท.ที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพครับ การท่องเที่ยวของเชียงใหม่เราได้ทำการบ้านเพื่อที่จะให้เดินคู่ไปกับการพัฒนากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงมาโดยตลอดครับ จากที่คนมาท่องเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็ พักกันประมาณ3 คืน เดี๋ยวนี้เราก็ทำได้เป็น4 คืนขึ้นไป ก็การท่องเที่ยว ที่บวกเข้ามาเชิงสุขภาพที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่เป็นจุดหมายครับแล้วก็เราก็พยายามทำให้ ไม่มีช่วงไฮ ที่แตกต่างจากช่วง low season มากนะ ก็ใน
โอเคนะครับ ก็ประมาณแค่นี้นะครับสำหรับกิจกรรม
ช่วงไฮเราที่ทำได้จริงๆครับตอนนี้ถ้าใครมาเราสามารถจะเดินสู่เครื่องแดง
น้ำพุร้อนก็เชิญ ชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาชม
เครื่องเต็มไปหมด เราตั้งแต่
น้ำพุร้อนสันกำแพงกันได้นะครับ
ครับ
สำหรับนักท่องเที่ยว
สิ้นมิถุนายน
จากต่างประเทศและในประเทศนะครับ
ถ้าสิ้นเดือนพฤศจิกายนก็
นี่นะครับน้ำพุร้อนสันกำแพงมีความสวยงามนะครับ
ไม่ 30,000 คน
อยู่มานานนะครับตั้งแต่ แอดยังวัยรุ่น โอเคนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันทางช่อง Tampaidoo ด้วยครับ หรือกด Super Thanks เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แต่การท่องเที่ยวที่ เราก็ ช่วงปี